คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า ทำความสะอาดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที เพราะว่าน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีประสิทธิภาพ วันนี้ครับปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพียงแค่คุณใช้น้ำยาทำความสะอาดคราบสกปรกสุขภัณฑ์และโลหะ Super Clean 99 น้ำยาทำความสะอาดคราบสกปรกสุขภัณฑ์และโลหะ Super Clean 99 เป็นสินค้าคุณภาพประสิทธิภาพสูง ในการทำความสะอาดคราบสกปรกฝังแน่นบนวัสดุ ที่ท่านไม่สามารถล้างออกได้กับน้ำยาทำความสะอาดในแบบเดิมๆอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็น คราบสกปรกบนวัสดุกระเบื้อง ตามแนวกระเบื้อง สุขภัณฑ์ต่างๆ คราบปูนซีเมนต์ พื้นทรายล้าง คราบสนิม และโลหะ เช่น สแตนเลส ทองเหลือง นอกจากนี้น้ำยาทำความสะอาดคราบสกปรกสุขภัณฑ์และโลหะ Super Clean 99 มีประสิทธิภาพในการขจัดคราบได้อย่างรวดเร็ว ไม่ก่อให้เกิดการสึกกร่อนของพื้นผิว ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่แสบตา ไม่กัดมือ มีกลิ่นหอมของการบูร Super Clean 99 ควรใช้อย่างระมัดระวังกับหินแกรนิตและหินอ่อน และเรากล้ารับประกัน Super Clean 99 ยังทำให้บ้านท่านปราศจากแมลงสาบ เพราะว่าน้ำยาทำความสะอาดคราบสกปรกสุขภัณฑ์และโลหะ Super Clean 99 มีส่วนผสมของการบูรหมดปัญหาหนักอกหนักใจเสียที เพราะวันนี้คุณมี Super Clean 99 ถ้าท่านใดสนใจต้องการสินค้า Super Clean 99 เรามี สอง ขนาดให้ท่านได้เลือกใช้ ขวดใหญ่ขนาด สามจุดแปด ลิตร ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และขวดเล็กขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น หากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับสินค้า กรุณาติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง แปด แปด หนึ่ง แปด และนี่คือสินค้าที่เรากล้ารับประกันคุณภาพ หากคุณไม่พอใจเรายินดีคืนเงิน Super Clean 99 สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท Trendy Innovation จำกัด